สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะวันนี้ เราก็ยังอยู่ในหน่วยที่สามเหมือนเดิมนะคะแล้วก็วันนี้จากเมื่อวานที่มีการบ้านใช่ไหมคะหน้าที่เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเนาะเราก็จะมาเฉลยกันบ้านกันนะคะแล้วก็จะขึ้นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะมวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆคะนักเรียนหยิบหนังสือวิทยาศาสตร์ขึ้นมานะลูกนะเล่มนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งร้อยสิบ นะคะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะลูกจะอยู่หน้านี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมอยู่หน้านี้นะคะ อ่ามันจะเป็นหน้าของเกร็ดน่ารู้นะคะเด็กๆขีดเส้นใต้ตามครูเปิ้ลเลยนะ ขีดเส้นใต้ตามครูเลยนะคะ แรงโน้มถ่วงของโลกนะคะเป็นแรงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุเอาขีดตามเลยค่ะที่กระทำต่อวัตถุนะคะโดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้น นะคะไม่ว่าวัตถุจะอยู่บนโลกหรือจะอยู่ไกลจากโลกออกไปเช่น โลกดึงดูดดาวเทียมนะคะโลกดึงดูดดวงจันทร์นะคะย่อหน้าที่สองแล้วค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุทำให้วัตถุเป็นยังไงคะลูก มีน้ำหนักนะคะมีน้ำหนักแรงโน้มถ่วงนี้จะมีค่าต่างกันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับ ระยะห่างนะคะจากวัตถุ ไปที่ศูนย์กลางของโลกนะคะ ระยะห่างตรงนี้นะคะ แรงโน้มถ่วงนี้จะมีค่าลดลงเมื่อมีระยะห่างเป็นยังไงขึ้น เมื่อมีระยะห่างมากขึ้นนะคะ จึงมีผลทำให้วัตถุนั้นๆมีน้ำหนักลดลง และที่ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางโลกมากๆนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกก็จะมีค่าน้อยนะคะทำให้ที่ระดับนี้วัตถุแทบไม่มีน้ำหนักเลย นะลูกนะ และก็ดังนั้นทำให้วัตถุเนี่ย สามารถล่องลอยได้โดยไม่ตกลงสู่พื้นอันนี้ก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกเด็กๆขีดตามนะลูกนะ อ่าหน้าต่อไปเลยค่ะ และแล้วเราก็มาที่เฉลยการบ้านนะคะตอนนี้ครูเปิ้ลมั่นใจว่าเด็กๆทุกคนต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะแต่ถ้าไม่เสร็จก็ไม่รู้จะว่าเยี่ยงไรนะคะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะเด็กๆเอาแบบบันทึกขึ้นมาเลยหน้าที่เก้าสิบสี่ นะคะเก้าสิบสี่ ข้อหนึ่งขณะที่วัตถุอยู่ในมือวัตถุมีการเคลื่อนที่ไหมอ้าวทุกคนดูมือครูเปิ้ลนะ วัตถุปากกาเคมีแท่งนี้อยู่ในมือครูเปิ้ลเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ไหมวัตถุ ไม่มีนะคะมันจะมีได้ยังไงคะเรายังไม่ได้ปล่อยไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยใช่ไหมแค่จับมันเฉยๆเนี่ยอยู่ในมือเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ไหม ไม่ได้นะคะข้อที่สอง เมื่อปล่อยวัตถุจากมือวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือไม่ เปลี่ยนแปลงไหมคะอ่าดูนะครูเปิ้ลจะปล่อยจากมือแล้วนะคะหนึ่งสองสาม มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะมีค่ะมันเปลี่ยนยังไงคะ จากเดิมมันอยู่ในมือใช่ไหมตอนนี้มันทำไมละ จากเดิมมันอยู่ในมือตอนนี้มันทำไมละ ลงไหนไปที่พื้นนะคะลงสู่พื้นสาม เมื่อปล่อยวัตถุจากมือจะมีแรงมากระทำต่อวัตถุไหมรู้ได้อย่างไร มีแรงมากระทำไหมปล่อยวัตถุจากมือปึ๊บ รู้ได้ยังไง อ่ารู้ได้จากว่าวัตถุมันมีการเคลื่อนที่เคลื่อนที่ไปไหน เคลื่อนที่จาก มือของเราที่ปล่อยเนี่ยไปไหนลูกลงสู่ ใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ถ้ามีแรงมากระทำต่อวัตถุแรงนั้นคือแรงอะไร โอ้เด็กๆยิ้มเลยแรงอะไรคะลูก แรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมคะทำให้วัตถุทุกชนิดตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ ข้อที่ห้า เมื่อวัตถุแต่ละชิ้นเคลื่อนที่เส้นทางการเคลื่อนที่เหมือนหรือแตกต่างกัน เด็กๆว่าเหมือนหรือแตกต่างกัน อ้าวเช่น แตกต่างกันอ่ามีบางคนบอกแตกต่างกันบางคนบอกเหมือนกันอ่ามาดูสิคะว่าดินน้ำมันกับแท่งไม้เวลามันตกสู่พื้นเด็กๆดินน้ำมันกับแท่งไม้เนี่ยเวลาตกสู่พื้นเนี่ยเขาตกยังไง อ่าสมมติว่านี่เป็นพื้นนะคะอันนี้เป็นพื้นเป็นพื้น เวลาเขาตกสู่พื้นเขาตกยังไงคะ เขาตกลงมาเลยใช่ไหม ตก อย่างนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะอ่าใช่นะคะ ก็คือตกจาก ตกในแนวดิ่งลงมาเลยเนาะเออนักเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะมีแนวดิ่งแนวดิ่งของเขาเนี่ยคำเรียกแนวดิ่งของเขาก็คือ แนวตั้ง นะส่วนแนวนอนเขาจะเรียกว่าแนวระนาบ นะคะเพราะฉะนั้นการตกในแนวดิ่ง ก็คือแบบนี้ นะเมื่อตกมาแล้วเนี่ย วัตถุ มันก็จะทำไมคะมันก็จะหยุดนิ่งเลยมันก็จะไม่แบบดึงดึงดึงกระเด้งกระเด้งกระเด้งใช่ไหมคะอ้าวทีนี้ในขณะที่ดินน้ำมันกับแท่งไม้ตกลงมาเนี่ยเป็นอย่างนั้น แต่ ลูกบอลน่ะกับฟองน้ำเหมือนกันไหมลูกบอลฟองน้ำเมล็ดข้าวเป็นยังไงคะ ตกลงมายังไง ตกลงมาปุ๊บใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเด้ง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 จนกระทั่งหยุดนิ่งอยู่ที่พื้นเหมือนเดิม ใช่ไหมลูกอ่าสุดท้ายเลย อะไรอีกที่เป็นกระเด้งกระดอนกระเด้งกระดอนอะไรลูก มีไหม เออนี่ไงก็ลูกบอลฟองน้ำเมล็ดข้าวไงแล้วใบไม้ล่ะคะ ใบไม้ใบไม้เป็นอย่างไรใบไม้ใบไม้ใบไม้ ใบไม้อ้าวเป็นว่าใบไม้ใบไม้ อ่าใบไม้เวลาเขาร่วง เราปล่อยใบไม้มาเนี่ยใบไม้ มีเส้นทางการเคลื่อนที่อย่างไร อย่างนี้ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง หรือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง แบบไหนคะ ไม่ใช่ทั้งสองอย่างก็คือเขาก็จะน้องใบไม้ก็จะ ล่อนไปล่อนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายใช่ไหมคะล่อนไปจนกระทั่งตกถึงพื้นเหมือนกัน ใช่ไหมลูก แต่สิ่งที่เหมือนกันคืออะไรเด็กๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทั้งหกวัสดุเนี่ยวัตถุนะคะ เขาจะไม่ว่าจะตกในแนวดิ่ง แล้วก็หยุดนิ่งเลยหรือ ตกมาแล้วกระเด้งกระเด้งกระเด้งนะคะแล้วก็หยุดนิ่งหรือแม้แต่ใบไม้ตกลงมาละ ล่อนไปล่อนซ้ายล่อนขวามาเขาก็สู่ไหนหมดเลย ลงสู่พื้นหมดเลยใช่ไหมคะ ข้อที่หก จากกิจกรรมนี้นักเรียนค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุเมื่อปล่อยวัตถุจากมือ เด็กๆค้นพบอะไรบ้างคะ ค้นพบว่าเส้นทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ แตกต่างกันแต่ ทุกชนิดเลยจะหยุดเคลื่อนที่ที่ไหน ที่พื้น นะคะไม่มีอันไหนที่แบบว่าโอ้โหฉัน ฉัน แบบนี้นะฉันร่อนแบบนี้นะแต่ฉันฉันอยู่กลางฉันไม่ตกพื้นดีกว่าไม่มีนะลูกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ตกลงสู่พื้นหมดแม้แต่ฝุ่นละอองในอากาศนะคะ ฝนก็ตกลงสู่พื้นใช่ไหมคะน้ำตกนะคะพวกนี้ด้วยเราเรียนมาแล้วเนาะต่อมาข้อที่เจ็ด จากสิ่งที่ค้นพบนะคะ เราสรุปได้ว่าอย่างไร เมื่อปล่อยวัตถุจากมือวัตถุทุกชนิดตกลงสู่พื้นเนื่องจากอะไร ได้รับอะไร แรงโน้มถ่วงของโลกมาทำอะไร มากระทำต่อวัตถุในแนวดิ่งนะคะในทิศทางลงสู่พื้นโลกนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆตอบแล้วนะแล้วไม่ได้ใกล้เคียงกับครูเปิ้ลเลยนะตอบครูเปิ้ลตอบซ้ายหนูไปขวาหนูลบออกแล้วทำใหม่แต่ถ้าเกิดนักเรียนตอบมาละแต่ตอบไม่สมบูรณ์แบบครูเปิ้ลให้นักเรียนเพิ่มนะคะแต่ถ้าตอบมาละคล้ายๆนะคะแต่ไม่เหมือนครูเปิ้ลเลยแต่ความหมายเดียวกันนักเรียนไม่ต้องลบนะคะใช้แบบที่นักเรียนตอบเข้าใจนะคะต่อมาคำถามอยากรู้อีกว่าอันนี้ก็คือเด็กๆก็ตั้งเองเนาะว่านักเรียนอยากจะตั้งอะไรนักเรียนจะตั้งเป็นห้าสิบคำถามเป็นร้อยคำถามก็ได้ที่มันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะมาดูตรวจสอบตนเองการสังเกตเด็กๆได้ไหมการสังเกตได้นะคะการสังเกตวัดได้วัดไหมคะไม่ได้วัดใช่ไหมคะการใช้จำนวนก็ไม่ได้ใช้จำแนกประเภทก็ไม่ได้จำแนกหาความสัมพันธ์ space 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 กับ time ก็ไม่ได้ทำการจัดกระทำและสื่อความหมายนะคะได้ทำไหมได้ทำไหมการจัดกระทำและสื่อความหมายได้ทำสิคะทำตอนไหนอ่ะก็ทำตอนที่นักเรียนนี่ไงที่นักเรียนลงข้อมูลไงคะตรงที่นักเรียนวาดภาพเส้นทางการเคลื่อนที่นี่แหละก็คือได้จัดกระทำข้อมูลแล้วค่ะได้พยากรณ์ไหมได้คาดคะเนไหมได้นะคะคาดคะเนก่อนที่จะทำก่อนที่จะปล่อยของลงมาใช่ไหมคะแล้วก็ได้ลงความเห็นจากข้อมูลไหมคะได้ค่ะนี่ไงก็นี่ไงคะลงความเห็นจากข้อมูลนี่ไงนะคะแบบฝึกหัดทั้งหมดเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็กำหนดควบคุมตัวแปรไม่ได้ทำนะคะเพราะมันมีการทดลองนะคะการทดลองก็ไม่ได้ทำตีความหมายข้อมูลลงข้อสรุปแล้วก็การสร้างแบบจำลองเราไม่ได้สร้างแบบจำลองค่ะเพราะเราใช้ของจริงนะคะต่อมานักเรียนดูอีกด้านหนึ่งศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเด็กๆจะได้อะไรบ้างตรงนี้ลูกหนึ่งได้สร้างสรรค์ไหมสร้างสรรค์ตรงไหนอ่ะไม่ได้สร้างสรรค์เลยค่ะได้การคิดอย่างมีวิจารณญาณไหมคะไม่ได้คิดเลยค่ะได้แก้ปัญหาไหมไม่ได้แก้เลยค่ะได้สื่อสารไหมสื่อสารคือการพูดคุยแต่ถ้าเกิดนักเรียนทำที่โรงเรียนนะคะก็จะเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์อันนี้นักเรียนได้การสื่อสารเนาะแต่ตอนนี้นักเรียนอาจจะได้การสื่อสารกับใครกับผู้ปกครองใช่ไหมคะที่ดูนักเรียนทำหรือไม่ก็นั่งเป็นให้กำลังใจให้นักเรียนเนาะแล้วก็ให้ความร่วมมืออ่าอันนี้ด้วยนะคะให้การสื่อสารกับความร่วมมือนะคะบางคนก็ก็ต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองเนาะในการหาพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เด็กๆคะ เราขึ้นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มวลและน้ำหนักสัมพันธ์กันอย่างไร นะคะวันนี้เราขึ้นกิจกรรมใหม่แล้ว แต่กิจกรรมใหม่เนี้ย เนาะถุงทรายห้าร้อยกรัม ก็ไม่มีเครื่องชั่งสปริงก็ไม่มี นะคะด้วย สถานการณ์โควิดเนาะแต่ถ้าเกิดนักเรียนอยู่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะได้ทำกิจกรรมนี้ด้วยกัน นะคะทีนี้มาดูซิจุดประสงค์ของกิจกรรมทุกคนเปิดมาเลยค่ะ เปิดมาในหนังสือหน้าที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน้านี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะแล้วก็ ในแบบบันทึกจะอยู่ที่หน้าที่ หน้าที่เท่าไหร่หน้าหน้าที่เก้าสิบหกหน้านี้ เก้าสิบหกเปิดยังคะอ่ะเปิดมาแล้วเนาะเด็กๆจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะจะมีอยู่กี่ข้อคะเด็กๆดูในหนังสือก่อน มีสองข้อ ข้อหนึ่งทำกิจกรรมนี้เพื่อหนึ่งสังเกต อ่าให้สังเกตนะคะ และบอกความสัมพันธ์ระหว่างมวลและน้ำหนักของใคร ของวัตถุนะคะ สองใช้เครื่องชั่งสปริง แบบแขวนเพื่อวัดน้ำหนักของวัตถุ นะคะเราไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะเราวัดนะคะ ทีนี้ เราสังเกตเนี่ยเราใช้อะไรสังเกต ตาหูจมูกลิ้นกายสัมผัสใช้อะไรคะ ใช้ตานะคะเราสังเกตโดยการใช้ตออาตานะคะใช้ตาในการสังเกตนะคะหลังจากที่เรียนจบแล้วเด็กๆจะทำอะไรได้ ก็คือบอกความสัมพันธ์ได้ใช่ไหมคะว่ามวลและน้ำหนักเนี่ยมันสัมพันธ์กันอย่างไรนะ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้เครื่องชั่งสปริงได้ นะคะ อุปกรณ์ ถุงทรายห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมหรือเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเท่าไหร่คะ กิโลกรัมกกจุดนะคะก็คือกิโลกรัมเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ โรงเรียนมีแต่เด็กๆที่บ้านไม่น่ามีนะคะเครื่องชั่งสปริงที่โรงเรียนก็มีแต่ ที่บ้านเด็กๆก็ไม่น่ามี นะครูครูคิดว่าอย่างนั้นนะคะ อ่าต่อมาในหน้าที่เก้าสิบหกค่ะเด็กๆเปิดหน้าเก้าสิบหกเลยนะลูกนะ หน้าเก้าสิบหกเด็กๆเห็น ข้างล่างไหมคะ อ่าข้างล่างให้เด็กๆวาดภาพนะคะทีนี้วาดภาพยังไงอ้าวเด็กๆลองดูซิอันนี้คือเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะส่วนบนเนี้ยเรียกว่าหูจับ นะคะส่วนบนเรียกว่าหูจับเนาะแล้วถ้าเกิดว่าแขวนปุ๊บนะคะเราก็จะเอา สิ่งของเนี่ยนะคะมาเกี่ยวไว้ในนี้นะคะมาเกี่ยวเช่นอ่าครูเปิ้ลอยากรู้ว่าองุ่นของครูเปิ้ลเนี่ยหนักเท่าไหร่นะคะครูเปิ้ลก็จะแขวนไว้ นะคะแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะแล้วหลังจากที่แขวนปุ๊บนะคะอันนี้แขวนแล้วเนาะเราก็จะมาอ่านค่าอ่านค่าตรงนี้นะคะอ่านค่าตรงนี้เรียกว่าสเกล นะคะนักเรียนไม่เห็นแต่เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเห็นชัดๆเนาะตรงนี้เรียกว่าหูจับหูจับตรงนี้นะคะก็คือแขวนแบบนี้ นะคะลูก อ่ะทีนี้นะคะทีนี้เครื่องชั่งสปริงแบบแขวนเนี่ยจะมีสองแบบอันนี้แบบหนึ่งแล้วนะนะคะเนี่ยเป็นสปริงยืดได้นะคะแล้วก็อันนี้อีกแบบหนึ่ง นะคะอันนี้ นะคะแล้วเราก็จะอ่านค่าตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าหมุด นะคะตรงนี้เรียกว่าหมุดเมื่อเราแขวนปุ๊บนะคะแขวนอ่ะครูเปิ้ลแขวน ครูเปิ้ลอยากรู้นะคะอ่ะครูเปิ้ลก็แขวนมานะคะแขวนกรรไกรเนาะอันนี้หูจับข้างบนครูเปิ้ลก็จับแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะอ่านค่าตรงนี้ในเครื่องชั่งเนี้ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นข้างหนึ่งจะเป็นกรัมอีกข้างหนึ่งจะเป็นนิวตันนะคะกรัมเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของมวลซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมกับกิโลกรัมส่วนน้ำหนักก็จะเป็นนิวตันนะคะแบบนี้นะคะแขวนแบบนี้เนาะเสียดายมากเลยนะคะถ้าไม่โควิดเนี่ยเด็กๆจะได้ทำกิจกรรมด้วยตัวเองนะคะเสียดายมากๆนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูซิว่า แล้วเราจะวาดรูปยังไงดีนะคะมาดูเนาะ อ่าเด็กๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ส่วนนี้เรียกว่าหูจับนะคะหูจับ ตรงนี้ที่เป็นตัวเลขนะคะเป็นตัวเลขเรียกว่าสเกล นะคะเป็นตัวเลขตรงนี้นะข้างๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตรงกลางนี่ตรงกลางนะคะอันนี้คือหมุด หมุดก็คือจะเป็นตัวที่แบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ที่น้ำหนัก ของวัตถุนะคะที่เราที่เรา วัดนะคะแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นสปริง ตรงนี้เป็นสปริงเนี่ยมันเป็นสปริงเรียกว่าเครื่องชั่งสปริง นะคะเป็นสปริงเป็นสปริง นะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือตรงนี้เป็นขอเกี่ยวเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เกี่ยวนะคะเอาไว้เกี่ยวของ เห็นไหมคะ อ่าคุณครูจะเกี่ยวของแล้วเวลาที่เราดูก็จะดูว่าเอ๊ะตรงนี้มันกี่กรัมนะแล้วมันน้ำหนักมันเท่าไหร่มวลเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้อันนี้จะไม่ชัดเด็กๆมาดูอันนี้ อ่าเด็กๆวาดภาพสองภาพนี้นะคะลงไปใน แบบบันทึกหน้าที่เก้าสิบหก นะคะ นักเรียนเขียนลูกศรด้วยนะตรงไหนคือสเกลนะคะตรงนี้คือสเกล อันนี้คือสเกล อันนี้สเกลนะคะสเกล แล้วก็อันนี้เรียกว่าอะไรคะหูจับอ่านี่หูจับอันนี้เป็นหมุดนะคะหมุดอ่าเห็นชัดๆเนาะตัวนี้เป็นสปริงตรงตรงกลางเนี่ยเป็นสปริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เรียกว่าขอเกี่ยวก็คือเอาไว้ทำอะไรคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วเอาไว้เกี่ยวสิ่งของใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆก็วาดภาพหน้านี้ใส่ ระบายสีให้สวยๆเลยให้เหมือนเลยนะคะให้เหมือนเหมือนให้สวยๆต่อไปนะคะถุงทรายห้าร้อยกรัมนะคะก็คือภาพนี้ค่ะ นะคะ ห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลกรัมนะลูกนะแล้วก็เวลาที่เราใช้แขวนนะคะว่าถุงทรายห้าร้อยกรัมเนี่ยมีมวลเท่าไหร่นะคะแล้วก็มีน้ำหนักเท่าไหร่ นะคะเราแขวนแบบนี้นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่เก้าสิบเจ็ดค่ะเก้าสิบเจ็ดจะมีสองตารางเด็กๆเห็นไหมคะตารางที่หนึ่งค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริงเมื่อดึงให้สปริงยืดมากขึ้นมากขึ้น อืมเป็นอย่างไรครั้งที่หนึ่ง สอง สามอันนี้คือเด็กๆจะต้องศึกษาไปเปิดคลิปที่สองนะคะอย่ามั่วใส่ตัวเลขเองนะในโปรเจกต์สิบสี่นะลูกนะแล้วก็ตารางที่สองเป็นค่าของแรงที่อ่านได้ เมื่อแขวนถุงทรายกับเครื่องชั่งสปริงนะคะว่าครั้งแรกเนี่ยนะคะเราแขวนถุงทรายที่ห้าร้อยกรัม นะคะ เราอ่านค่าได้เท่าไหร่ แล้วเราคาดคะเนก่อนว่าได้เท่าไหร่นะคะอันนี้ก็คือเด็กๆจะต้อง ศึกษาจากคลิปในของอาจารย์สสวทนะคะเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้ถ้าครูจะให้ทำเนี่ยนักเรียนก็ต้องหาอุปกรณ์แล้วก็บางบ้านเนี่ยเข้าใจว่าไม่พร้อมนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนไปกับอาจารย์นะคะ จากคลิปในสสวทนะคะ ในหน้านี้เนาะ อย่าลืมพยากรณ์ก่อนทุกครั้งนะคะ มีการบ้านอีกแล้วค่ะการบ้านเด็กๆเปิดมาหน้าที่เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปดและเก้าสิบเก้าเห็นไหมคะ เก้าสิบแปดจะมีทั้งหมดเจ็ดข้อส่วนใหญ่นะคะวิทยาศาสตร์จะมีเจ็ดข้อเนาะตรงฉันรู้อะไรนะคะแล้วก็หน้าที่เก้าสิบเก้าก็จะเป็นอะไรนะ ตั้งคำถามอีกแล้วใช่ไหมคะตั้งได้มากกว่าหนึ่งไหมคะตั้งได้มากกว่าหนึ่งคำถามนะคะลูกนะการบ้านก็คือสองหน้านี้ได้ไหมคะ อ้าวครูฝ่ายหน้าหนึ่งลืมลืมลืมฝากหน้าหนึ่งหน้านี้ค่ะหน้าหนึ่งร้อยหน้าหนึ่งร้อยสามหน้านะ สามหน้านะคะ การบ้านสามหน้าเนาะแต่จริงๆแล้วคือทำแบบฝึกหัด เจ็ดข้อนะคะแล้วก็ส่วนหน้านี้ก็คือเป็นการตั้งคำถามกับแค่ติ๊กเองว่าเด็กๆเรียนจากอาจารย์สสวทแล้วเนี่ยดูจากโปรเจกต์สิบสี่แล้วเนี่ยเด็กๆได้ทักษะอะไรบ้างนะคะก็แค่ติ๊กอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะแล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาเฉลยแต่ครูจะบอกทุกครั้งเลยว่าเด็กๆอย่ารอคุณครูเฉลยนะคะ มันบาปเด็กๆต้องทำการบ้านเองก่อนนะคะเข้าใจไหมคะทำเองก่อนนะแล้วถ้าเกิดผิดนะคะถึงจะค่อยแก้ตามครู เนาะอย่าเว้นว่างไว้ขอเถอะค่ะแล้วส่งการบ้านในโน้ตทุกครั้งนะคะส่งให้ครูเปิ้ลดูทุกครั้งและครูจะเข้าไปเช็คการบ้าน ในวันอาทิตย์ นะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะจะจบแล้วเนาะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ครั้งหน้านะคะเราจะขึ้นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม เรื่องอะไรนะ มวลมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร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 ใช่ไหมคะเป็นคำถามเนาะ question mark เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะรบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะถ้าผู้ปกครองนะคะได้ ศึกษากับลูกนะคะในคลิปนี้เนาะสิ่งที่ต้องใช้ เชือกฟางนะคะ เชือกฟางก็ได้เชือกอะไรก็ได้ค่ะที่สำหรับมัดมัด ได้หมดเลยเป็นแบบเอ่อเป็นเชือกสีขาวก็ได้นะคะแล้วก็ทรายเตรียมทรายมาก่อนนะเตรียมทรายมาก่อนยังไม่ต้องใส่ขวดนะคะเอาเตรียมทรายไว้ก่อนเนาะยังไม่ต้องกรอกใส่ขวดนะคะคาน คานไม้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นไม้อะค่ะแต่เดี๋ยวเราจะเอา อะไรล่ะเอาเชือกเนี่ยมาผูกโยงนะคะแล้วก็ขวดน้ำพลาสติกเนี่ยสองขวด นะคะ ใช้เป็นขวดน่าจะประมาณขวดเท่านี้นะคะขวดน้ำดื่มอะค่ะน้ำดื่มทั่วไปอะนะคะใช้ขวดเท่านี้พอนะคะไม่ต้องใช้ขวดใหญ่ขวดใหญ่แล้วมันหนักเนาะเอาเป็นว่าแบบใช้ขวดเท่านี้พอนะคะ ขวดน้ำดื่มนะคะประมาณหกร้อยลูกบาศก์อะค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำกิจกรรมกันนะคะ หนึ่งจุดสาม เนาะเพราะว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้านักเรียนไม่ทำกิจกรรมเลยเนี่ย การเรียนรู้ของเราเนี่ยมันก็ ไม่เกิดผลสัมฤทธิ์เนาะ เพราะ วิทยาศาสตร์ จะได้ต่อเมื่อคุณได้ลงมือทำเท่านั้นนะคะ ลงมือทำ เพราะฉะนั้นคุณครูฝากนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พวกนี้ด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดผู้ปกครองท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ เห็นอุปกรณ์สิ่งที่ต้องใช้พวกนี้นะคะ ก็ครูเปิ้ลก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยเด็กๆเตรียมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีการบ้านแล้วก็ไปเคลียร์งานที่ยังไม่เสร็จนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์หน้านะคะ คุณครูจะเข้าไปตรวจงาน นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ